จะทำได้สะดวกทั้ง สองก้านใบนะครับก้านใบที่แห้งแล้วก็ก้านใบที่ยังเขียวอยู่นะครับ นะครับก็ จะง่ายกว่านะครับท่านผู้ชม แป๊บเดียวครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาตัดแต่ง ก้านใบ แล้วก็ก้านจันทร์ที่เหลืออยู่นะครับท่านผู้ชม โดยเฉพาะก้านใบนะครับว่าก้านใบไหนนะครับ ที่เราควรเอาออกนะครับ หลังจากที่เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็เตรียมความพร้อมนะครับที่จะออกดอกแทงจันทร์ใน ต้นปีหน้านะครับ แนวก้านใบที่เราจะเอาออกนะครับคือตัดออกเลยนะครับท่านผู้ชมโดยเฉพาะนี่ครับก้านใบที่เป็น เหลืองแล้วก็ใบแห้งแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ ทุกก้านใบนะครับในต้นนะครับ ควรจะออกเลยนะครับท่านผู้ชม ที่แห้งนะครับที่แห้งแบบนี้นะครับแล้วก็ ใบเหลืองนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับหน้าฝน ใบจะไม่ค่อยเหลืองแห้งเท่าไหร่นะครับไม่เหมือนกับหน้าแล้งนะครับท่านผู้ชม หน้าแล้งนี่ก้านใบ ส่วนใหญ่นะครับ ที่ใบล่างๆนะครับที่ออกก่อน จะแห้งเยอะกว่าหรือว่าจะเหลือง เยอะกว่าในช่วง หน้าฝนนะครับท่านผู้ชม ครับก้านใบครับที่ ใบเริ่มจะแห้งนะครับ เฉพาะก้านนี้นะครับท่านผู้ชมครับ แต่ก้านใบยังเขียวอยู่นะครับก็เอาออกเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ก้านใบยังเขียวอยู่นะครับ ก็ต้องเอาออกเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ก้านจันทร์ที่เหลือนะครับทุกก้านจันทร์นะครับ ก็เอาออกเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ครับ อุปกรณ์นะครับ ก็ง่ายๆนะครับเป็นเลื่อย นะครับเลื่อยมือจับแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะเป็นเลื่อยเก่าเลื่อยใหม่ก็ได้นะครับขอให้ ฟันของเลื่อยคมหน่อยนะครับท่านผู้ชม ผมจะทำเลื่อยง่ายหน่อยนะครับท่านผู้ชม ครับ การไปที่ยังเขียวอยู่ก็ต้องเอาออกนะครับท่านผู้ชม เพราะใบเริ่มเหลืองแห้งแล้วนะครับ ตัดออกเลย แล้วก็ตอของก้านใบนะครับที่เหลืออยู่ครับท่านผู้ชมก็ ควรตัดออกเลยเช่นกันนะครับ ก็ตัดให้สั้น เหลือตอไว้สั้นที่สุดนะครับท่านผู้ชม เท่าที่จะทำได้นะครับ ก็ใช้เลื่อยจะง่ายกว่านะครับท่านผู้ชม บาดแผลก็ สวยนะครับท่านผู้ชม ครับ ถ้าใช้มีดฟันออกนะครับ หรือว่าเกี่ยวที่เป็น แบบงอๆนะครับ ก็จะตัด ได้ลำบากหน่อยนะครับ สำหรับก้านที่แห้งนะครับแต่ก้านที่ เขียวๆแบบนี้ก็ ใช้เคียวหรือว่า มีดที่งอหน่อยตัดก็จะง่ายกว่านะครับท่านผู้ชม ถ้าเลื่อยนี้จะง่าย กว่านะครับ ในก้านใบที่แห้งแล้วก็ ยังเขียวอยู่นะครับท่านผู้ชม จะทำได้สะดวกทั้ง สองก้านใบนะครับก้านใบที่แห้งแล้วก็ก้านใบที่ยังเขียวอยู่นะครับ นะครับก็ จะง่ายกว่านะครับท่านผู้ชม แป๊บเดียวครับ ก็สำหรับก้านใบนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม นะครับ ถ้าเหลือง บางอ่ะ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ ก้านใบนะครับที่ใบเหลือง หรือว่าใบแห้งนะครับ ทุกก้านใบเลยนะครับท่านผู้ชม ควรเอาออกให้ เหลือสภาพ ของก้านใบนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ถ้าใบเหลืองก็ ค่อยมาตัดออกอีกนะครับ อีกประมาณสัก เดือนสองเดือนข้างหน้านะครับท่านผู้ชม ก็ยังเหลืออยู่ตรง นี่ครับ ก้านจันทร์นะครับ ก็ควรออกเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ครับ ก็ใช้ เลื่อยมือนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ก็สำหรับมีดนะครับที่เป็น งอๆแบบนี้นะครับ ไม่สะดวกที่จะตัดก้านใบที่แห้งนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก้านใบที่ แห้งแบบนี้นะครับ จะดึงไม่ค่อยขาดนะครับท่านผู้ชม ครับ ถ้าเป็นก้าน ใบ เขียวแบบนี้ก็ สะดวกเหมือนกันนะครับสำหรับ มีดงอๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชม การใบที่แห้งแล้วนะครับ ก็จะไม่สะดวกนะครับ นะครับสำหรับก้านใบที่ ยังเขียวอยู่นะครับ อันนี้ก็จะง่ายขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ การดึงแค่ครั้งเดียวนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับในการใช้มีด ลักษณะแบบนี้นะครับเป็นงอๆนะครับโค้งๆส่วน ที่เป็นคมนะครับแล้วก็มีด้ามจับแบบนี้นะครับ ถ้าก้านใบเขียว ลักษณะแบบนี้ ถ้าไม่คมจริงๆนะครับก็จะขาดยากนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะทดลองหนึ่งให้ดูนะครับ นะครับครั้งเดียวยังไม่ขาดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ สองครั้งก็ยังไม่ขาดนะครับ นะครับ นะครับ ต้องใช้สามสี่ครั้งนะครับ ถึงจะขาดนะครับท่านผู้ชม ต้องรับให้คมกว่านี้นะครับสำหรับมีดงอๆแบบนี้นะครับ นะครับ งอที่ปลายนะครับ ปลาย ปลายมีดแล้วก็คมมีดนะครับ ถ้าใช้สำหรับฟันนี่จะสะดวกกว่านะครับท่านผู้ชม นะครับ ก้านจันทร์ที่ แห้งแบบนี้นะครับก็ขาดยากเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ถ้าแห้งนะครับ ถ้ายังไม่แห้งนี่ก็จะง่ายนะครับ ครับ ขาดยากนะครับท่านผู้ชม นะครับจะใช้เลื่อยมือแบบนี้นะครับ ใช้เฉพาะก้านจันทร์ที่แห้งนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับหลังจากเก็บเกี่ยวนะครับ ก้านจันทร์ที่เหลืออยู่นะครับก็แห้งนะครับอันนี้สะดวกกว่านะครับท่านผู้ชม เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมในการตัดแต่งกิ่ง นะครับหรือว่าก้านใบแล้วก็ก้านจันทร์ที่เหลืออยู่นะครับท่านผู้ชม ก็จะทำให้ต้นอินทผลัมนะครับ พร้อมนะครับที่จะออกดอกแทงจันทร์ในต้นปีหน้านะครับ ทำให้สวยงามขึ้นนะครับ ไม่รกนะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะง่ายกว่าในการ โน้มจันทร์นะครับเมื่อถึงเวลาโน้มจันทร์หลังจากที่ผสมเกสรได้ หนึ่งเดือนขึ้นไปนะครับในการ ใช้เลื่อยก็สะดวกกว่านะครับ แต่บาดแผลไม่เรียบเท่ากับเอามีดตัดนะครับท่านผู้ชม ครับ ก็ดีเป็นคนละอย่างนะครับ ครับท่านผู้ชมที่มีสวน อินทผลัมนะครับหรือว่า มีต้นอินทผลัมนะครับแต่ปลูกไม่เยอะนะครับท่านผู้ชมก็นำไปปรับใช้ได้นะครับท่านผู้ชม ครับก็จะทำให้เราสะดวกนะครับ กว่านะครับ ในการ ที่เราจะใช้เลื่อยนะครับ ในการ ตัดก้านใบนะครับก็สะดวกกว่านะครับท่านผู้ชม โดยเฉพาะก้านใบที่แห้งนะครับ หรือว่าจัน หรือก้านจันที่แห้งนะครับก็จะทำได้สะดวกและง่ายกว่านะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ